สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผม Ghost WarZ กันอีกแล้วนะผมวันนี้ด้วยกันในเกม Minecraft กันต่อใน part ที่3นะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเรามาดูซิว่าเราต้องทำอะไรตอนในบอสเราตอนนี้ โอ้ เที่ยงวันจะบ่ายแล้วโอเคงั้นสิ่งที่จะต้องทำนะ โอเค <laughs> หลอน สิ่งแรกที่เราต้องทำเราต้องบอกว่าเดี๋ยวจะต้องทำนั่นว่าตั้งแต่ part ที่แล้วที่เรายัง กะจะทำนะนั่นคือการ เรียกว่าอะไรนะขยายอำนาจคบเพลิงให้มันสว่างทั่วล่าทั่วแผ่นดินนะผมจากนั้นค่อยมาตกแต่งทีหลังแล้วก็หาเหล็กครับผมใช่หาเหล็ก นี่คืออีกประเด็นที่ผมคิดว่ามัน ยากที่สุดเลยก็ว่าได้นะผมเพราะว่าเหล็กเราขาดถึงขั้นที่ว่าดาบมันดาบจากหินนะไอ้เหี้ยโอ้โห โอเคนะวันนี้เราจะมาหาเหล็กกันนะแล้วก็ขนแกะเรามีแล้วเนาะหาเหล็กแล้วก็เอาไม้เพื่อตัดไม้เพิ่มหินเพิ่มเพื่อมาสร้างบ้านนะดังนั้นที่ที่สุดตัวเลือกที่ที่สุดก็คือการที่เราจะต้องวิ่งมุ่งไปโซนหินตรงนู้นนะครับผมน่าจะมีเหมืองหรือว่า ขุดอะไรจุด drop อะไรดีๆสักหน่อยให้เราเล่นนะครับผม ที่เก็บที่ตัดขนแกะก็เก็บไปหินเก็บไว้กับไม้เก็บไว้หน่อยเดี๋ยวเราจะใช้งาน มันในเรื่อง ยังไงดี เรื่อง การต่อบล็อกแบบนี้ใช่ใช่ใช่แล้วครับผมต่อบล็อกตรงนี้มีเหมืองแล้วเหรอ What the fuck Jesus โอ้ hell yeah boy hell yeah boy ก็ลุยกันเลย เย็ดลูเย็ดลู อ้าว ขึ้นมาทำไม อย่าเรียกว่าขึ้นมาพูดผิดผมลงมาทำไม อะโดนึกว่าอะไร งั้นเรากลับขึ้นไปดีกว่าผม มีบันไดอัตโนมัติให้อึ๊บป้าไอ้ยายา อ๋อเหี้ย โคตรเหี้ย อย่างไรก็เอาถ่านไปด้วยแล้วกัน หมดเหลือเกินนะครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็น่ามาจะฟาร์มเหล็กฟาร์มแร่กันซะส่วนใหญ่นะไม่น่า ได้ขึ้นโครงบ้านต่อโครงบ้านเราปล่อยไว้งั้นก่อนเดี๋ยวเรามาสร้างใหม่ทีหลังได้ครับผม เวลาเราเยอะนะ <laughs> โอเค ปักไว้อย่างนี้ว่าจุดนี้เช็คเรียบร้อย เดี๋ยว let's go ต่อ stick เราไม่มีเหรอ ไม่เป็นไรทำมาเพิ่ม เดี๋ยวไปตัดไม้กันก่อนลงเหมืองนะตัดไม้อะไรก็ได้นะครับผมหลักๆคืออยากจะใช้ไม้โอ๊กนะไม้โอ๊กมันสวยดีแล้วก็ ว้าวดอกสีฟ้านั่นสีดอกไม้สวยมาก มาสำรวจกันต่อครับผมเดี๋ยวก็ค่อยๆเข้าเหมืองไปตัดไม้ เอาไม้โอ๊กมาแล้วก็ไม้ขาวไม้ขาวนี่ผม กะว่าจะเก็บไปทีหลังเพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบไม้ขาวคือรู้สึกมัน ไม่ค่อยเข้ากับธีมไม่เข้ากับธีมบ้านเท่าไหร่อันนี้ต้นไม้สวยดีเก็บไว้ เหมือน จุ๊บจุ๊บเลยเหี้ย <laughs> โอเค ตัดไม้ขาวดีกว่าเดี๋ยวต้องมีงานถางหญ้าอีกเด้อถางหญ้าที่ผมน่าจะตัดคลิปนะ ไม่ก็อาจจะไม่ตัดเพราะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่รู้ว่ามันตอนคืนแล้วอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งMinecraft นี่ผมเปิดสูตรไม่ได้อยู่แล้วนะไม่ต้องห่วง ไม่มีการเปิดสูตรแน่นอนเพราะผมกดปิดสูตรแต่ว่าไม่ได้ล็อกระดับเลเวลไว้นะว่าระดับอะไรเพราะว่าผมขี้เกียจ คือแบบ ไม่ได้ขี้เกียจต้องบอกเวลาแบบจบซีซั่นแบบไปฆ่า Ender Dragon ได้นี่ก็น่าจะจบเกมแล้วนะผมก็คือจบซีซั่นแรกไปสำหรับ Minecraft First Time in ID แท้ใน ID แท้นะผมแล้วก็ ของ Channel ด้วยนะผมที่เล่น Minecraft แบบ First Time นี่คือ First Time จริงนะก็คือถ้ากูแตกก็อย่าว่ากันนะครับผม <laughs> ก็คือมันไม่มีตายหลายหลายฉากแน่นอน พอดีเป็นคนห้าวๆไงก็คือแบบชอบไปบวกมั่วๆ โอเคตัดเสร็จแล้ว เรียบร้อย ตรงนี้ก็เดี๋ยวไปปลูกที่โล่งกันอู้ตอนบ่ายแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะนอนก่อน หรือลงเหมืองเลยดี ว่าเราจะกลับไปนอนก่อนดีกว่านะผมว่า ปักไม่สวยเลยอุ๊บอ้า อ้านี่แบบนี้ นี่สวยๆ โอเคฟาร์มเราเริ่มเติบโตแล้วดี เยี่ยมเลย ปักให้มันทั่วๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวค่อยมาทั่วมากกว่านี้ทีหลังก็ตอนนี้เรากลับขึ้นเตียงไปนอนก่อนเดี๋ยวต้องขึ้นมาทำฟาร์มเคลียร์ต้นไม้หลังบ้านหน้าบ้านนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะผมหน้าที่เรามีภารกิจเยอะมากเลย โอ้ <laughs> กางเกงสวยดีนะ โอ้สีเจ้าพอดีผมเห็นกัน สติ๊กเราขาดจริงๆด้วย โอเค ประมาณนี้ไม่น่ามีฟักทองอ่ะเราจะไม่มาใส่หมวกนะมันใส่หมวกได้ไหม หรือไม่ได้อ๋อไม่ได้ไม่ได้ อัปเดตใหม่แล้วไม่ได้ งั้นทำเป็นเมล็ดให้หมด โอเคเดี๋ยวเราไปปลูกก่อน เราต้องทำฟาร์มฟักทองด้วยของดีครับผมฟักทอง เอาไว้ทำของตกแต่งบ้าน แล้วก็ขายได้ในราคาดีในเซิร์ฟเวอร์หลายเซิร์ฟ ซึ่งมัน perfect มาก ฟาร์มมันเป็นฟาร์มกี่บล็อกวะ น้ำมัน1เนาะ เริ่มจากต้นน้ำก็1 2 3 4 5 5บล็อกเอง น้อยหรือเรียกสั้นๆว่าน้อยมากเลยนะ งั้นเดี๋ยวเราจะทำฟาร์มแยก ถังน้ำมา ก่อนลงเหมืองแบบเวลาเตรียมพร้อมเยอะมากเลยโอเค เราจะรีบทำรีบไประหว่างตัดทำฟาร์มก็น่าจะตัดคลิปนะผม โอเค เดี๋ยวทำฟาร์มเสร็จก็จะมาต่อกันที่ลงเหมืองกันนะผม โอเค ตัดครับผม โอเค มาต่อกันเลยก็คือนั่นไหนครับผม นะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยยังรวดเร็วนะครับผม ผมไม่น่าตัดเลยนะจริงๆ มันเร็วมากเร็วจริงๆ คือรีบทำแบบทำสะเพร่ามาก งานเผาโคตรๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแบบหลังจากคลิปนี้ถ้าแบบ คือผมจริงๆใจผมคืออยากเล่นหลังไมค์ต่อนะ แต่คิดไปคิดมาถ้าเล่นหลังไมค์เนี่ย คือผมบอกเลยว่า มันจะ time warp เกินไปอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวคนดูจะงงว่า เอ้ยทำไมจู่ๆมาอย่างนี้แล้ว จู่ๆอย่างนั้นแล้วอะไรอย่างนี้นะผม ก็เลยค่อนข้างไม่กล้าแบบไปนี่เท่าไหร่ ช่างมันก่อนนะครับ เพราะตอนนี้เราเสร็จเรื่องฟาร์มแล้วจะเป็นลงเหมืองกันต่อเลย ลงเหมืองนี่น่าจะไม่ค่อยตัดเท่าไหร่ เพราะว่ามันค่อนข้างคฤโหดนะผม คือมีคอนเทนต์ให้ดูเรื่อยๆนะการลงเหมืองเนี่ย ไอ้ที่อาหารเราไม่มีป่ะ เออว่ะ อันนี้งานหยาบแล้ว ถ้าอยู่โซนต้นสนอ่ะจะมีเบอร์รี่ แต่พื้นที่แบบเนี้ยผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ ไฟแช็กเรามียังวะ น่าจะยังไม่มี โอเคได้ละ ไว้ วัว ฆ่าหน่อย โอเค ไอ้เหี้ยพอจะลงเหนือเราลืมไปเรื่องอาหารนะผม เราไม่มีอาหารพอ งั้นตอนนี้อาจจะต้องกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อ หุงอาหาร นี่ก็น่าใช้เวลาหลายคืนแล้วนะ อุ้ย ตรงนี้มีถ้ำด้วยเหรอ เย็ดลู่ได้นะ ได้นะ ได้อยู่นะ อู้ เฮ้ย ได้อยู่ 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 ได้ หวยเหอะ แค่นี้ยังรอสู้ ไม่มีเหล็กเลยคุณผู้ชม ไม่มีเหล็กเลย มีแต่ถ่าน โอ้ ทำเยอะนะพื้นที่โล่งนะ แต่มันแบบ ปิดลับซะแบบลับมากอะ เดี๋ยววิ่งกลับไปเอาอาหารก่อนแล้วเราใช้ทอสเฟืองแล้วแต่ไม่เป็นไรเราของก็เยอะเหมือนกันนะ เพราะเราเยอะพอผมเยอะที่เหี้ย เราต้องผลิตมาเรื่อยๆอยู่แล้ว อาหารเราไม่มีเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเริ่มทำการ ฟาร์มอาหารสักครู่นะครับผม โอเคตัดคลิปครับ โอเคเรามาต่อกันเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นผมก็เช็คแป๊บ เมื่อกี้ผมพับจอไปดูว่าคลิปยังเดินเวลาเนาะโอเคเดินถือว่าเดิน ไปลงเหมืองกันเลยครับผม การลงเหมืองนี่ไม่ต้องสนเวลาลงได้ทุกที่นะ โอเคไปหาเหมืองแล้วลงกัน ตอนนี้ก็ตอนบ่ายของ Minecraft แล้วนะครับผม Let's go ทำเวลานะผมตรงนี้ไม่ต้องลงไปมันลึกไป เฮ้ยดอกฟักอันนี้ไม่เหมืองอันนี้เหวครับผม อันนี้ไม่ใช่เหมืองแต่ไอ้เหี้ยนี่เหวเลยครับผม ลงไปนี่คือแห้งเหี่ยวผมบอกเลย โอ้โห เย็ดลูก คือแร่น่าจะเยอะแหละลงเหวอะ <laughs> แต่เสี่ยงตายมากนะลงเหวบอกตรง ทั้งมงทั้งมอนที่แบบจะเกิดรอบสารทิศนี่ก็บอกเลยว่าถ้าของยังไม่แน่นอย่าเพิ่งลงไปผมยังดาบผมดาบหินอยู่ไม่ work ไม่ work ลงไปเหมือนฆ่าตัวตายนะครับ ผมได้เนื้อมาที่เดียวแต่ผมฝืนวิ่งกระโดดไปก่อนนะจนกว่าจะแบบ เจอโอ้โห อีสักอะ ข่วย ปิดทางซะน่ากลัวเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปแบบนิ่มๆนะครับผม go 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 กาเซ่ go let's go let's go let's go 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 ninja go ว้าว battlefield อันนี้คือ battlefield นะคือตอนคืนมอนเกิดตรงเที่ยนะโคตรเยอะผมบอกเลย เยอะแบบนรกแตกผมรับประกัน เราจะสำรวจแบบคนเถื่อนนะผม speedrun ซูกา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 เบียดซูกา ซิกเปงตรอไฟ คือกูกลัวแหละเอาง่าย มือเปียกแล้วผมบอกตรงมือเปียกแล้ว มีอีกไหมมีอีกไหมอ้าว โอเคสุดแค่นี้นะครับผม โอเคไป เดี๋ยวไปวางที่อื่นเพิ่มนะครับผม เราต้องทำให้เหมืองสว่างแบบเอาง่ายวิ่งเคลียร์เหมืองก่อนนะครับผม พอมันสว่างแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรมาก ไอสัตว์ ปักแบบปักมันมากอ่ะเดี๋ยวจะมีทางหนึ่งที่เรายังไม่สำรวจเนาะ ลงมาอีก ทางไหนวะที่ผมยังไม่ได้สำรวจ <laughs> มันเกินนะเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคนี่ทางกลับบ้านนะครับผม เอ้ยเฮียนี่แม่งทำ speedrun ลำบากขุดทิ้งก่อน ผมว่าที่ขุดหินมาเพื่อการนี้แหละ คือกลัวมันพังนะ นี่ทางลง มันจะมีซ้ายนี่ไง ไม่ใช่แฮะ ขวาเหรอ อันนี้ก็ทางตัน โอเค งั้นเรามาเริ่มจากการขุดแร่ก่อน ไม่น่าจะมีอะไรให้เคลียร์แล้ว แต่ท้องฟ้าก็จะเริ่มมืดแล้ว เวลาสำรวจเหมืองทำแบบนี้ผมสำหรับคน อย่างสำหรับคนรีบ แล้วก็แบบ ค่อนข้างขี้เกียจมาสู้กับซอมบี้ หรือว่า creeper skeleton ender ผีเผลอสารพัดซอมบี้อะไร ก็คือทำอย่างนี้ดีกว่า วิ่งกระโดด วิ่งแหยงๆ กระโดดแหยงๆ แล้วก็ไปปัก torch รัวๆ แต่ก่อนปัก torch รัวๆก็ฟาร์ม torch มาด้วยนะ เยอะๆ เอา torch มาเยอะๆ เนี่ย ผ่านเธอเนี่ย ขุดให้หมดแล้วผม เราใช้สอยรัวมาก เยอะมากด้วย ไม่ใช่แบบเยอะธรรมดานะครับ ปักให้หมดอะ ไม่ต้องกลัวเปลือง ไม่ต้องกลัวหมดนะผม มีให้ใช้เป็นโหล แล้วมันก็ต้องใช้เยอะเลย เพราะโลกของ Minecraft นี่มัน generate เรื่อยๆเรื่อยๆนะ generate เรื่อยๆนี่แสดงหมายความว่ายังไง ก็คือสำหรับ เด็กยุคนี้ก็น่าจะให้อธิบายก็คือ map มันไม่จำกัดอะ คือ map มันแล้วแต่สเปคคอมมึงไหวเลย ประมาณนั้น คอมมึงยิ่งแรงมึงยิ่งเดินทั่วเยอะขึ้น แล้วแบบไดมึงแบบมันก็จะแดกไดมึงขึ้นเรื่อยๆ แดกฮาร์ดดิสก์อะไรแบบนี้ ต้องพูดอย่างนี้ โอเคมืดละ สรุปก็คือไอ้ที่เรามาเหมืองเนี่ย ยังไงดี ลงต่อดีกว่า มืดพอดี ลงไปขุดเหมืองต่อ คือไอ้ที่เรามาเหมืองนะ คือถือว่าดีนะ ถือว่าแบบ ไอ้นี่แบบ ทรัพยากรเยอะมาก จากการที่เดินสำรวจด้วยความเร็วแสงนี่เหล็กเยอะ แล้วก็ เหมืองกลาง เหมืองขนาดเล็ก เหมืองขนาดเล็กถึงกลางนะผมอันนี้ เพราะมันมีจุด Battlefield นะผมจะเรียกว่ามันถึงเล็กเล็กถึงกลางนะถึงพริกถึงขิง เนี่ย มันจะมีจุด Battlefield เนี่ย จุดเฮียเนี่ย spawn มอนโหดมาก ผมการันตีความตาย จากประสบการณ์ที่ผมไปเล่นในเซิร์ฟออนไลน์มาแล้วแบบโหมดเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์คือมัน hardcore นะครับผม มันไม่เชิง hardcore ดิ มันเรียกว่ายังไงดี มันปรับให้โหดต้องพูดอย่างนี้ แต่ว่ามันไม่มันนะ มัน แต่ตอนนี้ผมดูเวลาไม่ได้ก็น่าจะ ขุดเหมืองเคลียร์เหมืองเสร็จก็น่าจบ part นะ น่าจะ20 นาทีพอดีนะครับผม ถามว่าทำไมไม่ทำคลิปแบบยาวๆแล้วตัดเหลือ10 นาทีเหมือนชาวบ้านเขาก็ง่ายๆผม คอมกากผมไม่สามารถ render คอมกากไม่สามารถ render ภายใน2ชั่วโมงหรือว่า1วันได้ คือผม render คลิปประมาณคลิป2ชั่วโมงหรือ4ชั่วโมงอ่ะ ผม render ไปประมาณ6วันมั้ง คือ CPU ผมกากมาก เรื่องคอมก็เราจะไม่พูดกันไม่พูดถึงกันมากนะผมเพราะว่า ถ้าแบบ ไม่มีความจำเป็นจริงๆเราจะไม่พูดถึงมันแล้วกัน เหล็กไง เรากำลังขาดเหล็กเราต้องขุดเหล็กนะผมถ่านเหล็กเราขาดมาก จริงๆผมเล่น2เซิร์ฟนะทั้งเซิร์ฟ เซฟดิพูดผิดมีเซฟผมเองที่ผมเล่นคนเดียวเพราะแบบมันท้าทายดีกับเซฟนี้เป็นเซฟอัดคลิปแล้วก็ อีกเซฟหนึ่งที่เซฟจะเป็นเซิร์ฟนะ <laughs> เซิร์ฟเวอร์ออนไลน์นะครับผม ก็คือไปเล่นตามยูทูบเบอร์เขาแหละ อย่างคลิปไอ้น้ำตาผู้กล้าคลิปนั้นแหละ ก็คือเล่นตามเขาตามช้าด้วยนะตามแม่งตั้ง2 เดือนไอ้เหี้ยกว่าจะมาตาม คือผมไม่มี Minecraft ไงตอนนั้นก็คือยังไม่ค่อยมีกำลังไม่มีขวัญกำลังใจในการมานั่งดูคลิป Minecraft พอมีแล้วก็กูก็ดู Minecraft ได้ชิวๆแล้วแบบพอเซียนมากๆก็เข้ามาเล่นเข้ามาคลิปแม่งเลย <laughs> จะเรียกว่าเซียนต้องเรียกว่ายังไงดีแบบมีขวัญกำลังใจเพิ่มขึ้น เอาหินมาเพิ่ม เดี๋ยวเอาถ่านไปหลอมหิน แล้วเอาหินมาทำมาคราฟเป็น เขาเรียกว่านะ หินบล็อกหินอิฐ นะครับผม คือถ้ามอนเกิดอยู่ก็นั่นแหละคือมันมืดบางจุด ที่ขุดหินเนี่ยมันช้าได้ใจจริงๆช่วงนี้ผมไม่ค่อยชินกับที่ขุดหินแล้ววะอยากได้แต่ที่ขุดเหล็กแต่นั้นเราขาดเหล็กจำนวนมากเลย คือเอาเหล็กมาทำที่ขุดเนี่ยแล้วก็ขุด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 แม่งทุกอย่างอะทั้งหินทั้งอะไร เดี๋ยวเราต้องลงไปหาเพชรเพิ่มด้วยนะ ซึ่งเราจะเล่นแบบรวดเร็วนะครับผมก็คือ หาเพชรได้ก็หาเลยประมาณนั้น ปิดน้ำก่อน โอเค มันมีอะไรไหมตรงนั้น ไม่มีอะไรสุดแล้วเหรอ Are you sure about that? นี่ไง กูว่าแล้ว มันต้องมีเหล็กแอบนะคุณผู้ชม ขุดไม่ให้หมด ที่ขุดเหล็กเหลือไว้แค่นี้คือผมเก็บไว้ก่อน คือเผื่อเจอทอง ตอนนี้ Y เท่าไหร่อ่ะ Y 47ยังไม่เจอทองหรอก ยังไม่เจอทองแต่แบบ ก็เจอแบบเจอสถานการณ์จำเป็นแล้วกันค่อยใช้ <laughs> นี่เอาไป อู้พังพอดี นี่ของตกแต่งใช้อย่างนี้นะ ไอ โพลิเซตกาแกรนิต หินแกรนิตเอามาทำอย่างนี้นะผม ไอพวกส้มๆเนี่ย ไอเทาๆก็มีนะ เป็นแบบอีกแกรนิตอีกแบบนึงเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แหละ แต่ว่ามัน เอามา แต่มันเอาไว้ตกแต่งบ้านได้ดีเลย เสียงน้ำเหรอ ไม่ใช่เสียงซอมบี้ใช่ปะ แถวนี้มันมีน้ำเหรอ ผมได้ยินเสียงน้ำไหมคุณผู้ชม หรือว่าน้ำด้านบน เนี่ยมันดังขึ้นเรื่อยๆเลย โอ้ ไอ้เหี้ย ว่าละ แล้วก็ปักคอส คือน้ำเราเนี่ยแหละ เหมืองแม่งติดกัน แต่ขึ้นมามองเห็นเหล็กพอดีที่อยู่เกือบใกล้ เรายังพลาดอะไรไปอยู่เนี่ย โอเค let's go นี่ก็ขุดเป็นทางเปิดไว้นะผม แต่เรากลับบ้านกันดีกว่า เฮ้ยกิจนะ เอ้ย ถ่านเหลือถ่านอยู่ ขุดแม่งดีกว่า โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ เอ้ย เหี้ยแตกพอดี ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ตั้งแม่งตรงนี้แหละ โอเค ได้เวลา ทำสิ่งที่เรียกว่า pickaxe เพิ่มนะผม เฮ้ย ไม่ เดี๋ยวเราก็ทำ วางไว้แม่งนี้แหละจะปล่อย โอเค กลับบ้านนะผม let's go เราขึ้นไปด้านบนกันดีกว่านะ หวังว่าจะไม่มีเหล็กนะ เพิ่มเติม มีแต่ถ่านเนาะ เดี๋ยวแต่ถ่านละ เดี๋ยวลองขึ้นอยู่มา ผู้ชม ปิด part ด้วยการ fight everywhere กันดีกว่า ถ้าตัวแตกคือแตกไอ้สัส <laughs> มาเลยพวกพี่ โอ้โห ไหนๆก็จะเช้าแล้วมา ลุยกันหน่อยคุณผู้ชมลุยกันหน่อยมา มา มาไอ้เหี้ยมา ฮึบกระโดดโตนตอดีเย็ดเข้ฮึบ ฮึบมาฮ่าอยู่ไหนอยู่ไหน มามามา ไป จิ้มแม่นแม่นจิ้มแม่นแม่นปักคอร์สแม่นแม่นนิ่งๆ เหมือนคมคมครับผมคมคม มีอะไรไหม โอ้โห โอเค นี่แมงมุมเจอแล้วเจอแล้วเจอเหยื่อแล้วคุณผู้ชมเจอเหยื่อแล้ว มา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  โชว์โชว์โชว์โอ้ย เอาดิ ตัวเดียวไอ้เหี้ย ได้ตัวเดียว โอเคเดี๋ยวเราค่อยหาแครอทมาเพาะพันธุ์หมูแล้วกัน ฟักทองปลูกก็ดีอะแต่แบบใจจริงอยากได้แตงโม อยากได้แตงโมมากกว่าใจจริงๆนะครับผม โอเค อุ้ยข้าวโต ได้ว่าโตแล้วเย่ อันนี้ที่เหลือยังไม่โตนะ texture ข้าวใหม่ผมว่าสวยนะดูเรียวขึ้นมันเหมือน mod texture มันเหมือน texture แบบสมัยก่อนที่เขาหา texture ข้าวสวยๆกันนะ ซึ่งนี้ก็ดูดีไอ้สีเขียวอยู่ยังไม่โตยังไม่โตสักที โอ้สวัสดีแกะน้อย โอเคมาหลอมเหล็กปิดคลิปกันต่อผมหลังจากนี้ไปแล้ว แล้วก็ทำทอสเพิ่มด้วยนะ ทอสแบบเปลืองมากเปลืองเหี้ยๆเลย โอเคแล้วก็ เก็บนี้ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปโละ ดินมาดีไหมหรือโละกาเวล โละทรายครับผมโละทรายโละทรายโละทรายมาดีกว่า นะไหนๆก็จะปิดคลิปแล้วก็ทำอะไรแบบให้รวดเร็วทันใจให้มันดูมีอะไรเยอะแยะบ้างหน่อยนะผม โอเคเดี๋ยวเราจะโละทรายแถวนี้นะ ดินด้วย กูเอาหมด Hell yeah boy โอเค แค่นี้แหละไม่น่ามีอะไรละ หาทรายเพิ่ม นี่สาหร่ายแล้วค่อยมาทำเป็นฟืนทีหลังนะ แล้วก็ ทรายตรงนี้ดีนะ ดีแล้วตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไหนไกล ถือว่าเคลียร์หน้าดินไปด้วยเลย ประมาณนั้นนะครับผม เสียสักขั้วหนึ่ง ถือว่าพลั่วอึดขึ้นนะ ถ้าเทียบกับแพทเก่าๆ แพทเก่าๆนี่พลั่วแป๊บเดียวพังนะผม วันนี้ผมรู้สึกมันนานขึ้นนะ ดีดี ปกติพลั่วหินพลั่วไม้นี่แป๊บเดียวแม่งแตก ตัวไผ่เราโตได้อย่างดีงามพระรามแปดผมโอเคเด็ดมันมา เด็ดอย่าเด็ดตอนะ เด็ดแค่ตัวต้นมันโอเค แล้วก็ตักน้ำมาผม เราจะปลูกที่มันใกล้ๆนะ แต่ฟัก เฮ้ย อย่างนี้ดิ แม่งน้ำหายเมื่อกี้ <laughs> เหวอเลย ตอไผ่ปลูกแม่งตรงนี้แล้วกันนะ โอเค มันเนี่ย เดี๋ยวขอวัดระยะน้ำมันได้ถึงไหนกันแน่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ 8 โอเค ถึง8บล็อก ระยะไหลของน้ำ8บล็อก โอเค ระหว่างนี้ก็ทำไปเรื่อยผม รอเหล็กมันไหม้หมด รอดูสิ ไปดูก่อน ว่ามันเผาเสร็จยังไม่เสร็จนะ แต่ได้มาจำนวนหนึ่งแล้วก็คราฟซะเลยครับผม ดาบเหล็ก <laughs> แล้วก็กางเกง จะได้ครบเซต แล้วก็ใส่ซะ ดาบหินก็เก็บไว้เป็นอารยธรรมงู อารยธรรม งูไว้ แล้วก็มีอะไรอีกไหม ถังน้ำเพิ่มนะผม แล้วก็ขวานเหล็กนะผม ที่ขุดเหล็กยังไม่ได้ครับ เกือบลืม อย่างนี้สิ Let's go แล้วตรงนี้ก็มาเผาทรายนะ แบ่งมาหน่อยครึ่งหนึ่งนะครับผม เผาทรายให้หมด เก็บของไม่จำเป็นไว้ เยี่ยบอย อีกนิดนึงนะ อย่างนี้เลยกำลังดี ฟักทองโตแล้วหนึ่ง ปลูกไผ่ด้วยเลย เยี่ยบอย ตักน้ำมา2ถังแล้วนะ ตอนนี้เรามีถังน้ำ2ถัง ซึ่งช่วยได้เยอะเลยในเรื่องอะไรพวกนี้นะผม ในการฟาร์มน้ำฟาร์มลาวา แล้วก็ทำน้ำ infinity ด้วย จริงๆกูควรทำน้ำ infinity ก่อนนะ นี่ไงน้ำ infinity ได้แล้ว ได้ละได้แล้วได้แล้วน้ำ infinity เก็บไว้1ถังเดี๋ยวอีก1ถังไว้กับลาวาแล้วกัน แต่ต้องทำพื้นเดินด้วย อุ้ยแต่เย็นแล้วอ่ะ คลิปนี้ก็ผ่านไป3วันเลยนะ3วันของเกม ถือว่าเร็วถือว่าเร็ว เอาหินมาเลยอย่างนี้สิ อย่างนี้อย่างนี้ ปึ๊บ เดินขึ้นมาสบายหน่อย จะได้แบบไม่ต้องกระโดดเสี่ยงกระโดดแล้วก็ไปเหยียบพื้นนะครับผม ดินไว้ตรงนี้สเปคกินแหละ ก็วันนี้เป็นไปได้สวยนะ โอ้ ของเรียกว่าเยอะมาก ในก้อนสุดท้ายก็เสร็จสิ้นไปนะครับผม เย้ เสื้อเกราะครบเซตทุกอย่างครบหมดแล้วนะผม ขวานก็มีแล้ว แต่ใช้ขวานหินไปก่อนนะ โอเค สำหรับ Minecraft ใน part ที่3นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใน part ต่อไปครับผม เย้ กูไลกูนะผม บ๊ายบาย เจอกันครับผม เย่เย่